สวัสดีพี่น้องอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนเด้อครับ คลิปนี้เดินทางกลับเขาเซโนครับพี่น้อง ผมสิพา ไปเลาะตลาดนะครับ เลาะตลาดแลงเซโนเนาะ ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังครับพี่น้อง จักสิซื้อหยังวะแนวอยากกินก็ได้เหรอกินรอเนาะ โอ้ย คุ้ม แต่ว่าท่านได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องตอนนี้บ่ายสามกว่าแล้วเนาะ สี่ครึ่งแล้วบ่ายสามครึ่งแล้ว หากินเฝอนำข้างทางแถวบ้านนอกบ่แถวนี้บ่ สิมีร้านเฝอขายบ่น้อ ก่อนสิไปย่างตลาดเนาะเดี๋ยวเราสิพา แวะกินเฝอข้างทางแถวบ้านพีนเนาะผมเห็นอยู่ร้านหนึ่งอยู่จักเขาสิเปิดบ่เปิดพี่น้อง ย่านแต่เขาปิดอะมันบ่ายสามแล้วเนาะมันค่ำละ จั่งไปเบิ่งกันครับว่าเราสิเห็นร้านเฝอบ่นะครับ เฝอนำข้างหนทางนะครับ เฝอร้าน ร้าน อ่าแบบอยู่นอกเมืองเนาะ ว่ามันสิถ้วยเท่าใดนะครับ พี่น้องไป ไปชมบรรยากาศข้างทางกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ก็เป็นบรรยากาศข้างทางเข้าไปเซโนเนาะอันนี้น่าจะเป็นเขตเมืองอุทุมพรนะครับ พี่น้อง ว่าคันนี้เขาซื้อน้ำร้านนี้ ซื้อน้ำเป๊ปซี่ครับ กินแต่น้ำมันอากาศมันอ้าวมันบ่แดดก็จริงครับพี่น้อง มันเป็นอากาศมันอ้าว แถวนี้เป็นละมีร้านเฝอบ่ ตลาดน้ำพี่น้อง แบบอยากกินเฝอข้างนอก นอกเมืองอะครับอยากรู้ว่ามันถ้วยจักกีบ แล้วก็มันสิแซ่บบ่เนาะ เฝอนำข้างหนทางนี่แหละ แถวบ้านนอกเนาะ ว่ามันสิถ้วยจักกีบจักบาท ส่วนมากสิเห็นแต่ซุ้มน้ำล่ะครับพี่น้อง บ่ต่างกันกับบ้านเราปานใดดอก สิพาไปเลาะ กินเฝอแล้วสิพาไปเลาะตลาด เซโนครับ ไป พี่น้องเราพ้อแล้วเนาะเฝอข้างทาง ร้านเพิ่น มีเฝอหยังแหน่ เฝองัวบ่
งัว
เออเอาเฝองัวถ้วยถ้วยเท่าใด
ถ้วยสามสิบ
ถ้วยสามสิบโดยเอาถ้วยหนึ่ง อันนี้เพิ่นขายหยังน้อ อ๋อปิ้งนม เขาเจ้าเอิ้นปิ้งจานเนาะ นี่ก็ไส้กรอก ร้านแบบในหมู่บ้านเนาะพี่น้องอยู่ข้างทาง อันนี้ปิ้งหยังเนี่ย นี่ ไม่เท่าใด เอาสองไม้ โดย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  ขายต่ำขายต่ำนำบ่เนี่ย อ๋อ ขายต่ำนำ ร้านเฝอ สิประมาณนี้นะพี่น้อง ร้านเฝอบ้านผม อยู่แคมทางเลย ถ้วยสามสิบประมาณจักบาทวะ ก็ถ้วยละประมาณสี่สิบสี่ สี่สิบห้าบาทเนาะ มีซี้นสด เนื้อวัวสดนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น ถ้วยละสี่สิบสี่บาท แถวบ้านนอกก็บ้านเราก็ถือว่า โอ้ ส่ำกันล่ะครับ มี กะปิเวียด มีบักพริกจิ้มนะครับ เขาเจ้าใส่บักนาวสดเด้อครับพี่น้องอยู่นี่ แล้วก็ผัก คล้ายคล้ายผัก ผักสะระแหน่ สะระแหน่ล่ะครับพี่น้อง ผัก ผมก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นหยัง ส่วนมากมันสิเป็นแบบผักหอมรวมป่น ผักหอมป่นเนาะ อันนี้ปิ้งจามเอ็นนะครับ หรือว่าปิ้งนม เอ๊ย ปิ้งหัวใจ ไม้ละห้าพันบาทก็ประมาณเจ็ด เจ็ดบาท โอ๊ย ห้าพันกีบ ไม้ละประมาณเจ็ดบาทกว่านะครับ โอ๊ย แมงวัน มันก็แอบใส่เครื่องใส่ตะไคร้นะครับ มาพี่น้องเดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวผมสิฟ้าวไปตลาดเนาะ มันบ่ายสามโมงกว่าแล้ว สิสี่โมงแล้ว นี่ครับพี่น้อง อยู่ข้างทางเลย
มายืนแทกกันลูก โน่โน่มายืนแทกกันแม่ตีมัน มายืนแทกกันด้วยไปสู้กันเลยมา ยืนแทกกัน
กินบ่เบิดซ้ำนะพี่น้อง มันได้หลาย เราก็กินปิ้งเอ็นนำ <coughs> มันก็เลย มันก็เลยกินบ่เบิดครับ พายุก็สิมาแล้วพี่น้องไป เดี๋ยวเช็คเงินกัน เช็คบิลกัน ค่าเสียหายว่าหันนี่ก็สี่สิบห้าพันพี่น้อง ปิ้งจามเอ็น หรือว่าปิ้งข้างในเนาะ เป็นแอนจามเอ็น ไม้ละห้าพัน ไม้ละเจ็ดบาทนะครับ ผมก็ว่าโอเคอยู่ บ้านเฮาก็คือสิไม้ละสิบพุ่นละ <coughs> น้ำขวดหนึ่งห้าพันกับเจ็ดบาท <coughs> น้ำหัวเสือเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไอ้เฝอ ไอ้ถ้วยหนึ่งกับสามสิบเนาะบางหันก็สี่สิบห้าพันนะครับพี่น้อง สี่สิบห้าพันกับสิประมาณหกสิบเจ็ดบาทนะครับ เทียบเป็นเงินไทยเรทหกร้อยเจ็ดสิบกีบต่อหนึ่งบาทเนาะครับ เรททูมือนี่นะครับ ปะไปตลาดแลงเซโนกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามีหยังเป็นตาซื้อเนาะ อุ้ย ตายแล้วพี่น้อง ในเซโนส่งฝนสิตก โอ้ย ฝนตกยังกี่ไงล่ะ แต่ค่อยย่างตลาดแล้วกันเด้อจังตก เขาอุตส่าห์สิย่างตลาดแลงเซโน ฝนตกอีหลีพี่น้อง ก็สิได้ย่างซะบ่จ้องก็บ่ได้เอามา โอ้ย ข้างหลังมืดเป็นมืดพี่น้องแบบมืดเป็นตาย้านแฮงฮอดแล้วพี่น้อง ตลาดแลงเซโน เข้าไปเดินนั่นก็ได้เสียเงินค่าจอดเด้อพี่น้อง เข้าไปเดินจอดรถเพิ่นเนี่ย แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็บ่ได้เสียเงิน เราสิจอดข้างนอกนั่นแหละร้านตัดผมเขาเจ้าพี่น้อง เป็นแบบนี้เนาะ แบบย้อนยุค นี่เท่แต่ว่า อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปย่างตลาดเนาะ เท่แต่ว่า ฮอดแล้วพี่น้องตลาดเซโนเนาะ ตลาดแลงครับ พู้นล่ะเข้าไปทางในพู้น ผมผมสิให้เบิ่งอันหนึ่งพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ไอ้ <laughs> ผมไปลุยปลูก ผมไปลุยปลูกไอ้บักฮุ่งมา ร้านโรตีคนดัง
ห้าพันกีบมาเด้อ
เอาเอาธรรมดาแผ่นเท่าใด
บ่ใส่ไข่สิบสองใส่ไข่ให้น้ำสิบห้า
เอาสิบสองสองอันเดี๋ยวออกมาเอาเด้อ
โดย
เดี๋ยวลองโรตีกันมันสิเป็นแนวใดเนาะ อันนี้ก็หม้องจอดรถเพิ่นเนาะพี่น้อง เก็บเงินเด้อ บักลำไยโลละสิบพันก็ประมาณ สิบสี่บาท สิบห้าบาท เบิ่งปลารสให้อีพ่อก่อนนะ มันสิมีบ่ปลารสปลาร้าเนาะ
ว่าจะได้กินแต่ปลาแดกเนาะพวกอาหารเนาะ
อืมปลาบู ปลาข่อ มันคือตายล่ะ
สองห้าสิบเจ้าสองพัน เราพูดตัวง่ายง่ายเอาโลดเบิดตัวนี้กับประโบ
คือจืนเถอะ
มามายังสั่ง ไปนี่ดูโรงงานแม่เยอะนี่ เออ ปลาเด้อปลาเด้อ เอาแม่บ่าวโลสี่สิบก็ได้ ปลากดบ่ กดกันยังหน่อยหนึ่ง ปลาหนังบ่
โอ๊ยพี่น้องมันจืนแรง ผมจักสิย่างไปทางใด โอ๊ยมันบ่เป็นตาย่างดอกแนวนี้ โอ้ย พี่น้องมันย่างยากแรงมันจื้น ก็คือตลาดบ้านเราอะพี่น้อง มันเป็นตลาดแลงซื่อซื่อ ของแบบนี้อยู่ลาวขายดีเดะพี่น้อง <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นแนวกินสุกเนาะ พู้นเขาเจ้าขายแนวกินสุก โอ๊ย มันจื้นพี่น้อง บ่อยากย่างแล้วเด้อ ถ้าบ่ถ่ายคลิป ทางนี้ขายปาท่องโก๋ กล้วยทอด ขายแนวกินสุก ปิ้งเอ็นเนาะ ตาแซ่บตั่วปิ้งเอ็น ลูกชิ้นทอด ซูชิ โอ๊ย พี่น้องมันบ่เป็นตาย่าง ข้อยใจสิขาด มันจื้น มันย่างยากครับ มันสิเปื้อน เป็นน้ำขี้สีด อืม นมหวาน อืม แนวกินสุกครับ คือแกงบ้านเราแกงถุงเนาะ อ๋อ นี่เด็ดที่ขาจ๊อกงัวเนาะ ไอ้ พอดีน้องคนท้องมันอยากกิน หมู่ผมนี่ล่ะ ไอ้เนื้อพวง เขาเจ้าขายดีอีหลีเด้อพี่น้อง อืม จิหล่อ
ยาเนี่ยบ่เอา
กล่องเท่าใดล่ะแม่นี่
อันนี้บ่
จิหล่อนี่
ตัวไหนกิโลเศร้าพัน
กล่องซาวบ่
สามอันนี่ห้าสิบ ห้าสิบพัน
อืม
สามห่อห้าสิบ เอาบ่
เดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวเราย่างเลาะเบิ่งของบ้านบ้านกันนะ อันนี้แนวกินแบบบ้านบ้านเนาะ แกงหน่อไม้ นี่หมูกรอบ หมูย่าง อืม บักลิ้นฟ้า หน่อหวายบ่นั่น
ไม่ หล่อก็มีเด้อ
อันนี้หน่อหวายบ่
บ่
หน่อข่า
หน่ออ้อย
อ๋อ หน่ออ้อย เอาไปเฮ็ดจั่งใดล่ะกินน่ะ
ไปอ้อมไปแกง
อ๋อ บ่เคยกิน
แซ่บได้
หน่ออ้อยเพิ่นว่า
แกงใส่กระดูกหมูใส่
อ๋อ จิหล่อ ซาวพันก็ประมาณสามสิบบาท เว้ย บ่แม่น ประมาณ สิบพัน สามสิบบาท ประมาณนั้นล่ะครับ ซาวห้า ปลาย่าง โอ๊ย คือเฮ็ดดีแท้ อันเท่าใดล่ะเนี่ย
เช้าพัน
อันซาว สามสิบบาทก็ถือว่ามันหายากเนาะยามนี้ มันก็ถือว่ายังราคาดีอยู่
มันอึดแล้วโคตรยาก
อืม มันขุดยากเนาะ กองซาวพี่น้อง สามกองห้าสิบ สามกองก็ประมาณ แปดสิบบาท ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องราคานี้ แต่ว่าเรามีแล้วเนาะ พอดีน้องดาขุดให้แล้ว เต็มถุงเลย สิได้เอาไปแช่แข็งไว้ล่ะ ฝากหมู่ไว้ ทางนี้ก็เป็นไก่บ้านเนาะ
ขอบคุณก้าใจ
อืมปลาทูกับปลาซาบะ เขาเจ้ามากินปลาทูแบบนี้เนาะพี่น้อง เขาเจ้าบ่มีปลาทูเข่งคือบ้านเราเดะ จักสิซื้อหยังพี่น้องมันบ่มี อยากได้ปลา ปลารด ปลาหลาด โอ้ ผักนอกคืองาม ใบบัวบก เห็ดเฟือง สุดแกงหน่อไม้ บ่ได้หยังดอกพี่น้อง อยากได้ปลารดก็บ่มี ไปเอาโรตีเราแล้วก็กลับ ร้านวาโล อาโล
แม่นเริ่มแต่หูกันอยู่หันแล้วก็บ่เว้า อั่วเครื่องบ่
อะ อันนี้
ตัวนี้อั่วหวาน
อ๋อ
ตัวนี้เครื่องบ่มีมะเผ็ดตัวนี้เครื่องมีมะเผ็ดอันนี้อั่วเพียอันนี้มั่ม
อัน อันเท่าใดนะ
อันนั้นสิบห้าพัน
เอา เอาอันหนึ่งครับ ซิมเบิ่งเนาะ อั่วเครื่องเหรอ
โดย
น่ากินดีครับ อ่ะพี่น้องมาฮอดห้องแล้วอาบน้ำอาบในแล้วครับ ตลาด <laughs> มันจื้นพี่น้อง ผมย่างไปผมก็หนหวยตีนแบบหนักขี้กระเดือนนะครับ หนักขี้กระเดือน อันนี้ผมมาซื้ออยู่นอกตลาด ผมมาซื้ออั่วอยู่นอกตลาดพี่น้อง ครับ ได้โรตีมา โรตีกินไปแล้วนะครับ ได้อั่วมาครับพี่น้อง อั่วเครื่องหรือว่าไส้กรอกเนาะ ไส้กรอก อ่า ไส้อั่วน่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่คืออั่วบ้านเรา บ้านเพิ่นเอิ้นอั่วเครื่อง เดี๋ยวมาชิมกันครับ ก็คล้ายๆกันกับบ้านเราพี่น้อง แต่ว่าของเขาเนี่ยสิเผ็ดนำ อืม ก็กินได้ครับพี่น้อง แกล้มเบียร์แซ่บ อืม ได้อยู่ครับ กินให้เบิดเด้อ ก็คือจ่งไว้ให้ไผ อืม แล้วแลงอะครับ บ่ออกไปไสดอกเมื่อย ตอนนี้ทุ่ม ทุ่มหนึ่งแล้วมั้งครับ เอาที่รอไปฝากฟรีซของโรงแรมไว้เนาะ โรงแรมเพิ่นบ่มีตู้เย็นเด้พี่น้อง ตั้งสามแสน โทรทัศน์ก็ปลดออก มีแต่ Wi-Fi กับน้ำอุ่นกับแอร์ สามแสนก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับพี่น้อง เกือบห้าร้อย อืม อิ่มหมดก็พิจารณาเอาครับพี่น้องตลาดเช้า ถ้านี้ถ้าฝนบ่ตกอะมันเป็นตาย่างอยู่พี่น้อง ตลาดเขาเจ้าน่ะ แต่ว่านี่มันฝนตกพี่น้องก็คือตามเห็นล่ะ ก็อยากซื้ออยู่จิรอแต่ว่ามันได้แล้วนะครับพี่น้อง เทิงมันก็แพงนำ ก็เลยบ่อยากซื้อหลายครับ เอาไว้ไปซื้อแนวอื่น ย่างตลาดเช้าเซโน จั่งสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ย่างตลาดเช้าเซโนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พาพี่น้องไปย่างตลาดแลงเซโนครับ คลิปหน้าก็สิไปย่างตลาดเช้า พาไปกินข้าวเปียกเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย